สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับวันนี้ฮะจะมาแนะนำวิธีการดูพื้นที่ฮะคำนวณพื้นที่บนที่ดินนะครับผมเวลาเรามองลงมาเราอยากจะรู้ว่าเฮ้ยสถานที่แห่งเนี้ยเขามีบริเวณอยู่เท่าไหร่มีพื้นที่กี่ตารางวาพื้นที่โดยรอบเขามีกี่เมตรเนี่ยมันทำได้ไหมทำได้ง่ายมากเลยครับทำได้ทั้งโลกเลยครับคุณผู้ชมครับผมโดยการใช้แอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Google Earth ครับใครยังไม่มีไปดาวน์โหลดมาใช้ได้นะครับใช้ได้ทั้ง iOS และ Android เลยครับผมเมื่อเราเปิดขึ้นมาฮะจริงๆเขาก็จะเป็นในรูปส่วนของหน้าตาที่เป็นโลกตรงนี้แหละครับเราก็มาแตะค้นหาว่าจะไปที่ไหนเช่นสมมุติเราจะไปเชียงใหม่นะครับเราก็มากดค้นหาตรงนี้ครับเมื่อแตะตรงนี้ปั๊บจากนั้นเราก็ค้นหาคำว่าเชียงใหม่ได้เลยครับคุณผู้ชมฮะเชียงใหม่เอากว้างๆไปก่อนนะกด Enter เข้าไปครับผมเขาก็จะพาเราเข้าไปที่จังหวัดเชียงใหม่เลยครับแต่ถ้าหากว่าเชียงใหม่มันดูกว้างเกินไปครับผมไม่รู้จะไปตรงไหนของเชียงใหม่เอาสถานที่สำคัญครับผมไปที่วัดพระสิงห์สิครับผมวัดพระสิงห์วรมหาวิหารครับผมวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวเชียงใหม่ครับป๊าบเข้าไปนะฮะเขาก็จะปรากฏเป็นภาพ 3D หมุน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 แบบนี้ให้เราดูครับนี่คือวัดพระสิงห์ฮะใครมาเชียงใหม่ไปกราบนมัสการขอพรสักครั้งหนึ่งครับผมจากนั้นฮะเมื่อมันเป็นสภาพแบบนี้นะครับผมเราก็แตะปิดออกไปครับผมแล้วจะเลือกเป็นภาพ 2D หรือ 3D ก็ได้จากภาพที่จากเครื่องมือที่เราเห็นตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็น 3D เนาะและเราก็สามารถเปลี่ยนเป็น 2D ได้ตรงนี้ครับสมมุตินะครับผมเราต้องการจะไปทำบุญที่วัดพระสิงห์ครับผมแล้วเราก็มีความเชื่อกันว่าเนี่ย ถ้าฉันรู้ว่าพื้นที่ของวัดพระสิงห์มีปริมาณเท่าไหร่ฉันจะซื้อหวยตามนั้นอ้าวจัดไปครับเรามีความเชื่อหลากหลายฮะเรามาดูเครื่องมือที่ฝั่งซ้ายครับผมเราจะเห็นรูปที่เป็นไม้บรรทัดแตะไปเลยครับผมเมื่อแตะเข้าไปนะครับผมเราจะพบว่ามันมีจุดตรงกลางเกิดขึ้นตรงนี้ครับนี่เห็นจุดตรงกลางนี่ใช่ไหมครับเราก็ลากจุดตรงกลางนี่เลยครับไปที่มุมมุมหนึ่งครับและมาแตะที่มุมขวาด้านบนที่เขียนว่าเพิ่มจุดตรงนี้ครับแตะโชะเข้าไปครับหลังจากนั้นเราลากเส้นมาเลยครับลากเส้นมาที่มุมมุมหนึ่งตรงนี้ครับแตะคำว่าเพิ่มจุดอีกครั้งหนึ่งครับตรงนี้เป็นระยะทาง187 เมตรแล้วนะครับผมขึ้นมาฮะปั๊บถึงอีกมุมหนึ่งครับผมแตะคำว่าเพิ่มจุดเป็น397 เมตรครับแตะตรงมาตรงนี้นิดนึงตรงนี้เขามีโค้งๆครับผมแตะเพิ่มจุดอ้าวเฉียงมาตรงนี้เพิ่มจุดครับผมเราดูระยะทางที่เพิ่มขึ้นและจุดสุดท้ายที่เราจะลากมาก็คือลากกลับมาที่จุดเดิมนั่นแหละครับและจากคำว่าเพิ่มจุดที่มุมขวาด้านบนก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่าปิดรูปร่างครับเราแตะคำว่าปิดรูปร่างไปเลยฮะจากนั้นเขาจะมีเครื่องเขาจะมีตัวเลขขึ้นมาบอกครับว่าโดยเส้นรอบเนี่ยนะครับผมที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารนะครับมีเส้นรอบอยู่ทั้งหมดประมาณ 183 เมตรครับผมและในบริเวณวัดพระสิงห์ทั้งหมดมีพื้นที่อยู่ประมาณ 39,331 ตารางเมตรครับนี่ฮะคุณผู้ชมครับผมง่ายดายไหมฮะในการจะหาพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งผ่านทางอากาศถ้ามันดูใหญ่ไปล่ะเราอยากจะดูบ้านของใครสักคนหนึ่งเอาบ้านของใครสักคนดีไหมเรามาดูตรงไหนดีล่ะเราเลือกดูแล้วกันตรงนี้ครับผมถ้าเล็กๆอย่างอาคารตรงนี้ทำได้ไหมทำได้ฮะคุณผู้ชมครับผมตรงนี้เลยฮะด้วยวิธีการเดียวกันผมอยากจะรู้ว่าหลังคาที่เนี่ยเขามีขนาดกว้างยาวสูงเท่าไหร่ผมจะเอาแค่หลังคานะป๊าบเข้าไปนะฮะเราก็มาทำการวัดเช่นกันเลยครับผมนี่ฮะว่าหลังคาของเขาเนี่ยมีความกว้างความยาวอยู่เท่าไหร่ครับแตะภาพเข้าไปครับผมแล้วก็แตะเข้ามาที่จุดเดิมครับจากนั้นแตะคำว่าปิดรูปร่างเช่นเดิมครับเขายาวประมาณ199 เมตรฮะเส้นรอบครับมีพื้นที่อยู่ทั้งหมดอยู่ 1,270 ตารางเมตรครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับว่ามันง่ายดายขนาดไหนครับในการใช้ Google Earth ฮะแล้วคุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe ติดตามเราครับผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับเทคโนโลยีดีๆความรู้ใหม่ๆเป็นประจำทุกวันและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับสวัสดีครับ